ระวัง
ติดยางติดยางแมวติดยางกล้อง
ได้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 
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้
ขยับไปครับ
พัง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 วัวตาหมอแล้ว
ชนแก้วกันหน่อยครับ
โอ้ยแนวนี้ละคล่อง
แล้วก็ รอจอมติดแล้วก็ปุ่ม
หน้าจอนะครับหน้าจอหนะครับ
นี่นี่ปุ่ม
สวัสดีครับ
เอาแก
วันนี้เราอยู่ในฐานอะไรฮะ
อยู่ในฐาน
สะพานพระราม
สะพานพระราม8ครับ
สะพานพระราม8ครับ
สะพานแขวนครับสะพานแขวน
สมาชิกพระบรมนะครับ ตอนนี้กำลังช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ เป็นที่น่าชื่นชมมากนะครับ
มือหนึ่งก็ถือแก้ว
มือหนึ่งก็ถือแก้วน้ำครับ
พี่กูไปแล้ว
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
สถานการณ์ย่ำแย่นิดนึงครับ เพราะว่า รู้สึกว่า โอ้โห สุดยอดครับทำได้ขนาดนี้สุดยอดครับ
พี่ผมไม่เมานะครับ ให้เราปลอดแอลกอฮอล์